ที่ถือว่าเป็นผู้ดีก็บอกว่า
ครับพี่น้องสวัสดีครับ มาแล้วช่องหวินบ้านโซงพาเลาะโดนๆ เทื่อหนึ่ง
ประเพณีเฮานะครับ
บุญบ้านพี่น้องเอ้ย บุญบ้าน
อิงแต่ฮีตนะครับ
พระก็มาแล้ว
อิงระเบียบนะครับ อาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์ เชิญชวนพี่น้องนะครับ เป็นข้ออนุโมทนาสู่ทุกคนนะครับ จังใดก็คนมักไม้ใจมักม่วน นิสัยส่วนโตนะครับ ก็เป็นคนมักไม้นะครับ ประกวดบ่นะครับ ถ้าผมว่าบ่คาโควิดนี่จะเอาพ่อใหญ่เพชรเป็น
กำลังใส่บาตรพี่น้องเอ้ย เตรียมใส่บาตร ใส่บาตรเช้า ศาลากลางบ้านพี่น้อง พี่น้องใส่บาตรเรียบร้อย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มีบรรยากาศ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ